ในแต่ละวันนั้น มีอารมณ์มากมายจรเข้ามาในดวงจิตของเรา บางครั้งก็ทำให้ดวงจิตของเรานั้นสดใสร่าเริง มีความสุขมีความแช่มชื่น แต่ในขณะเดียวกันในบางวันก็ทำให้จิตใจของเรานั้นห่อเหี่ยวไร้ชีวิตไร้ชีวา ที่เป็นเช่นนี้เพราะธรรมชาติของจิตของคนเรานั้น เป็นธรรมชาติที่รับรู้อารมณ์ ดิ้นรนกวัดแกว่ง อีกทั้งรักษายาก หากเรารู้เท่าทันสภาวะของจิต เราก็จะทุกข์น้อยลง และสามารถเพิ่มความสุขให้มากขึ้น โดยการวางใจให้เป็น ดังมีนิทานเล่าว่า มีเจ้ากบตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในสระน้ำในวัดแห่งหนึ่ง วันหนึ่งกบก็สังเกตดูกิจวัตรของพระสงฆ์ เห็นพระสงฆ์ออกไปบิณฑบาตและนำอาหารกลับมายังที่วัด ได้อาหารมาอย่างมากมายแล้วก็ง่ายดาย ซึ่งต่างจากคนทั่วๆไป ที่จะต้องดิ้นรนแสวงหาอาหาร และบางทีต้องเสี่ยงพยานอันตรายต่างๆ ในดวงจิตของกบก็คิดว่าพระนี้มีความเป็นอยู่มีชีวิตที่สบายก็อยากจะเป็นพระ เมื่อพระพิจารณาอาหารเป็นที่เสร็จเรียบร้อย ก็นำอาหารบิณฑบาตนั้นมาโปรย เป็นทานแก่ไก่ ในความคิดของกบก็เปลี่ยนไป ว่าไก่นี่ดี ไม่ต้องไปแสวงหาอาหารไม่ต้องไปเสี่ยงภัยถึงเวลาก็ได้อาหารกิน ในดวงจิตก็อยากจะเป็นเจ้าไก่ขึ้นมา ในขณะที่ไก่กำลังกินอาหารอยู่เพลิดเพลิน สุนัขซึ่งอาศัยอยู่ในวัด ซึ่งมีกำลังที่แข็งแกร่งกว่าก็เข้ามาวิ่งไล่ไก่นั้น ไก่จึงหนีไป เจ้ากบก็เปลี่ยนความคิดใหม่ อยากจะเป็นสุนัข พอเห็นสุนัขนั้น มีความแข็งแรงกว่าไก่ ต่อมาก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในวัด ซึ่งมีกิจกับพระ สุนัขตัวนั้นจึงเห่ากรรโชก ชายคนนั้นจึงขวาไม้ไล่ฉวยตีสุนัขจึงหนีไป ความคิดของกบก็เปลี่ยนไป เมื่อสักครู่ยังยินดีในความเป็นสุนัขแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วเห็นว่าคนนั้นดีกว่าสุนัข ก็อยากจะเป็นคนขึ้นมา ในความคิดของเจ้ากบ ในขณะที่คนกำลังนั่งรอพระ ก็มีแมลงวันบินมาตอมคนเกิดความรำคาญ คนจึงหนีไป ในความคิดของเจ้ากบก็เปลี่ยนไปทันที เห็นว่าคนที่แข็งแรงซึ่งกำลังอยากจะเป็นคนเมื่อสักครู่ก็เปลี่ยนไป สู้แมลงวันไม่ได้ก็อยากจะเป็นแมลงวัน ในขณะที่เจ้ากบกำลังเคลิบเคลิ้มในความคิดในจินตนาการอยากจะเป็นนั่นอยากจะเป็นนี่อยู่ พลันก็มีแมลงวันตัวหนึ่ง บินมาเกาะที่ปลายจมูกของเจ้ากบ ด้วยความเคยชินด้วยสัญชาตญาณ เจ้ากบจึงตวัดลิ้น เอาแมลงวันเข้าไปในปาก เมื่อลิ้นสัมผัสรู้รสชาติแมลงวันเท่านั้นก็ได้สติ คิดได้ว่าเป็นอะไรก็ไม่ดีเท่ากับเป็นกบ จากเรื่องนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่า จงยินดีในสิ่งที่ตนมี จงพอใจในสิ่งที่ตนเป็นอยู่ เมื่อเรายินดีในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ เราก็จะมีความสุขโดยการวางใจให้เป็นกลาง ไม่ดิ้นรนปัดแฝง ใจเราก็จะมีความสุข เจริญพร